สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาทำเมนูของหวานยอดนิยมกัน
นั่นคือข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเอง
นี่รู้ไหม ข้าวเหนียวมะม่วงมีความเป็นมาว่า เป็นการพัฒนาวัฒนธรรมการกินข้าวเหนียวมูนกับผลไม้ตามฤดูกาล เช่น มะม่วงสุก
งั้นส่วนประกอบก็จะมีกะทิ น้ำตาล และเกลือ แต่ว่าเราจะใช้มะม่วงแบบไหนกันนะ ถูกต้อง มะม่วงสุกนั่นเอง เพราะมะม่วงสุกจะมีรสหวานมัน เหมาะกับการไปทำเป็นพวกของหวาน
พอได้วัตถุดิบครบแล้ว เราก็มาเริ่มทำกันดีกว่า เราจะทำข้าวเหนียวมูนกันก่อน เพื่อนๆช่วยกันหน่อย รู้ไหมว่า อุปกรณ์ชิ้นไหนใช้ทำข้าวเหนียวมูนได้บ้าง ใช่แล้ว ซึ้งนึ่งนั่นเอง นึ่งจนข้าวเหนียวสุก ผสมกะทิ น้ำตาล เกลือ ทำเป็นน้ำราดข้าวเหนียวมูนแล้วหั่นมะม่วงสุกลงไป
เย้ ได้ข้าวเหนียวมะม่วงแล้ว
รู้ไหมว่า ข้าวเหนียวมะม่วงเป็นเมนูยอดนิยมที่แพร่หลาย จนเป็นที่รู้จักทั่วโลกเลยนะ
ใช่แล้ว ข้าวเหนียวมะม่วงมีสารต้านอนุมูลอิสระให้พลังงานสูงและมีวิตามินในมะม่วงด้วยนะ
แล้ววันนี้จิมมี่และจีน่าต้องขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย